เคสนี้นะครับคนไข้จมูกเดิมค่อนข้างสวยโด่งนะครับปลายสวยแต่มีปัญหาคือปีกจมูกบานรูจมูกกว้างนะครับซึ่งหมอเองก็ตัดปีกเทคนิคปกตินะครับอันนี้ก็คือตัด เลือกให้ก็คือเป็นการตัดในตัดนอกตัดม้วนปีกยกปีกขึ้นนะครับก็จะได้ปีกจมูกที่เข้ารูปนะครับเข้ารูปเหมาะกับจมูกของคนไข้เดิมนะครับเหมาะกับปลายจมูกก็จะทำให้ทุกอย่างดูสวยขึ้นลงตัวขึ้นนะครับภายหลังการตัดใหม่ๆนะครับก็ยังบวมอยู่เล็กน้อยนะครับแต่จะสังเกตว่าปีกค่อนข้างยกขึ้นเข้ารูปมากขึ้นนะครับวันที่มาตัดใหม่นะครับคนไข้สามารถที่จะดูแลแผลได้ค่อนข้างดีนะครับเนาะก็ภาพรวมก็คือหมอให้คะแนน9เต็ม10นะครับแบบนี้โอกาสเกิดร่องรอยแผลเป็นภายหลังการผ่าตัดจะค่อนข้างน้อยนะครับเนาะก็ค่อนข้างดีเลยนะครับวันตัดใหม่นะครับเนาะก็ทุกอย่างเข้ารูปดีนะครับ เดี๋ยวจะมีติดตาม follow up นะครับครบ2เดือนมาให้ดูนะครับนี่ก็คือครบ2เดือนนะครับเข้ารูปดีมากนะครับเนาะของน้องที่อยู่รออยู่แล้วนะครับก็ดีขึ้นเลย